ค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับ Kru Faii นะคะ ในการสอนเรื่องการบวกลบจำนวนคละนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นะคะ คลิปที่ผ่านมาเราเรียนเรื่องการบวกลบเศษส่วนไปละ แต่ทีนี้วันนี้เราจะมาเรียนเรียนเรื่องการบวกลบจำนวนคละ ทีนี้จำนวนคละคืออะไรก่อนถามก่อน เพราะหลายคนน่าจะลืมจำนวนคละจำได้ไหมเอ่ยลูกจำนวนคละก็คือจำนวนที่เขียนอยู่ในรูปจะมีจำนวนนับอยู่ด้านหน้า แล้วก็มีตัวเศษแล้วก็มีตัวส่วนนั่นเอง ทีนี้ขั้นตอนการบวกลบจะเพิ่มขั้นตอนจากการบวกลบเศษส่วนธรรมดาเพียงแค่หนึ่งขั้นตอนก่อนที่เราจะเริ่มทำ นั่นก็คือ หนึ่งนะคะ ถ้าหนูเจอจำนวนคละปุ๊บ ให้หนูเปลี่ยนจำนวนคละนั้นน่ะให้เป็นเศษเกินนะคะ สอง พิจารณาตัวส่วนสิ ตัวส่วนมันเท่ากันยัง ถ้าตัวส่วนเท่ากันละ หนูก็บวกตัวเศษได้เลย แต่ถ้าตัวส่วนมันยังไม่เท่ากันนะคะ ให้หนูทำตัวส่วนหรือตัวด้านล่างอ่ะให้มันเท่ากันก่อน พอมันเท่ากันปุ๊บ ให้หนูจับตัวเศษมาบวกกัน แค่นี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนไม่ได้ยาก แต่ หลายคนทำพลาดนิดนึง หลายคนทำพลาดจากที่การตรวจก็คือหลายคนทำพลาดตรงที่หนูไม่ต้องสลับตำแหน่ง ตำแหน่งมันอยู่ด้านไหนให้หนูคงที่มันไว้ด้านนั้นเลย โอเคไหมคะอ่ะทีนี้เรามาเริ่มดูตัวอย่างที่หนึ่ง เขาบอกว่าจงหาผลบวกของ สอง เศษสองส่วนสาม บวกด้วย หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนหก ทีนี้วิธีทำ จำนวนคละบวกจำนวนคละนะคะอ่ะขึ้นต้นเลยวิธีทำ สอง เศษสองส่วนสาม บวกด้วย หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนหก เท่ากับ ทำจำนวนคละอ่ะให้เป็นเศษเกินตัวแรก ตัวส่วนคือ สาม เอาตัวส่วนคูณตัวด้านหน้า บวกด้วยด้วยตัวด้านหลัง โอเคไหม ทันไหม สอง คูณ สาม ได้ หก บวก สอง เป็น แปด ส่วน สาม ทันไหมลูก บวกด้วย เอา หก มาคูณ หนึ่ง ได้ หก บวกอีกตัวเศษคือ หนึ่ง เป็น เจ็ด ก็คือเศษ เจ็ด ส่วน หก อ่ะถ้าใครไม่ทัน เดี๋ยวครูเขียนเขียนให้ว่า อันนี้มันมาอย่างไงอ่ะฮะ อันนี้เวลาทำนะลูก อันนี้ Kru Faii ทดนะ เอา สาม คูณ สอง บวกด้วยตัวเศษคือ สอง ส่วนด้วย สาม เห็นไหม ส่วนอันนี้มันมาจาก หกคูณหนึ่ง ก็คือคูณตัวด้านหน้านะคะ บวกด้วยตัวเศษคือ หนึ่ง ส่วนด้วยตัว ส่วนคงเดิม เห็นไหม ก็จะได้เศษเจ็ดส่วนหก เห็นไหมคะ ต่อมาพิจารณาตัวส่วนสิลูก ตัวส่วนตัวแรกมันคือส่วนอะไรคะ ส่วนสาม ตัวส่วนตัวที่สองมันคือส่วนหก แสดงว่าครูเคยบอกแล้วว่าให้ทำตัวน้อยไปหาตัวมากจะง่ายกว่า ทำสามให้เป็นหก สามทำให้เป็นหกคือคูณด้วยอะไรคะ คูณด้วยสอง เห็นไหม บวกด้วยเจ็ดส่วนหก เราไม่ได้ทำอะไร เราคงที่มันไว้ นะคะ ตำแหน่งไม่ต้องสลับ เพราะว่าถ้าหนูสลับตำแหน่งปุ๊บ พอมันเป็นเรื่องการลบทีเนี้ยผิดเลยนะ ดังนั้นคงที่ไว้นะคะ แปดคูณสองได้ สิบหก ส่วนสามคูณสองเป็นหก บวก เศษเจ็ดส่วนหกหนูทำไหม ไม่ได้ทำ ก็คงที่ไว้ โอเคนะคะ ต่อมาตัวส่วนเท่ากันยัง ตัวส่วนเป็นหกเท่ากันละ ครูบอกว่าถ้าตัวส่วนเท่ากันแล้วให้จับตัวเศษมาทำอะไรลูก มาบวกกัน อ่ะ ทีนี้ ทำไงต่อคะ สิบหกบวกเจ็ดได้เท่าไหร่ ได้ ยี่สิบสามส่วนหก เห็นไหมคะ อ่ะ ทีนี้เวลาหนูพิจารณาคำตอบว่าหนูจะตอบได้เลยไหม ให้หนูดูสิคะว่าคำตอบที่หนูได้มาเนี่ย มันเป็นเศษส่วนแท้หรือเศษเกิน ถ้ามันเป็นเศษส่วนแท้ หนูก็ตอบได้เลย แต่ถ้ามันเป็นเศษเกิน เศษเกินคืออะไร เศษเกินคือตัวเศษมันมากกว่าตัวส่วน ให้หนูเปลี่ยนเป็นจำนวนคะ โอเคนะคะ แสดงว่าข้อนี้ ยี่สิบสามส่วนหก มันเป็นจำนวนคะ ให้หนู เปลี่ยนเป็นเศษเกิน โดยการเอา ยี่สิบสาม เป็นตัว ตั้งนะ หารด้วย หก โอเคนะคะ หก อะไรใกล้เคียงกับ ยี่สิบสาม และไม่เกิน หก เท่าไหร่คะ หก สาม สิบแปด ลบกันเหลือ ห้า โอเคนะคะ อ่ะ ต่อมาให้เอาจำนวนที่เราหาได้อะมาเขียนอยู่ในรูปของจำนวนคะ เอาผลลัพธ์คือ สาม มาไว้ตัวด้าน หน้า เอา ห้า เศษมาไว้เป็นตัวด้านบนหรือตัวเศษ ส่วนด้วย หก เห็นนะ เห็นนะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบได้ยัง อ่ะ ตอบได้เลย ดังนั้น เศษสอง เอ้ย สอง เศษสองส่วนสาม บวกหนึ่ง เศษหนึ่งส่วนหก เท่ากับ สาม เศษห้าส่วนหก เป็นคำตอบ ทันไหม โอเค ย้ำมาอีกดูตัวอย่างอีกหนึ่งรอบดีกว่า เพื่อที่จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น นี่นะคะ อ่ะ ตัวอย่างที่สอง ขั้นตอนเดียวกันเลยค่ะ จงหาผลลบของหนึ่งเศษสามส่วนสี่ ลบหนึ่งเศษสองส่วนแปด โอเคนะคะ ถ้าเราเจอจำนวนคะ วิธีที่ Kru Faii ให้ทำก็คือเปลี่ยนจำนวนคะให้เป็นเศษเกิน พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บก็ดูพิจารณาตัวส่วน ถ้าตัวส่วนเท่ากันบวกลบกันได้เลย แต่ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันหนูต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากันนะคะ อ่ะ ทีนี้ตัวแรกลองคิดเองสิคะ หนึ่งเศษสามส่วนสี่ทำให้เป็นเศษเกินคือเอาล่างคูณข้างหน้าบวกข้างบน นี่ อันนี้เกิดจากการคูณ แล้วก็อันนี้มาทำอะไร บวกกัน อ่ะ สี่คูณหนึ่งได้หนึ่ง ได้เอ้ย สี่คูณหนึ่งได้ สี่บวกสามเป็น เจ็ดส่วนสี่ โอเคนะคะ ต่อมาทำสิลูก ลบเครื่องหมายลบ อย่าลืมเขียน บางคนลืมเขียนมาให้ อืม ลบ ต่อมา แปด คูณข้างหน้า ก็คือคูณหนึ่งได้ แปด บวกข้างบน สอง เป็น สิบส่วนแปด ข้อนี้ Kru Faii ไม่นี่ให้ดูแล้วนะ คิดเองในใจนะคะลูก อ่ะ ทีนี้พิจารณาตัวส่วนสิคะ ตัวส่วนเท่ากันไหมเนี่ย สี่กับแปดเท่ากันไหม ไม่เท่า ทีนี้เวลาสี่กับแปดมันไม่เท่ากัน หนูจะต้องทำตัวน้อยให้เป็นตัวมาก ก็คือทำสี่ให้เป็นแปด สี่คูณอะไรแล้วได้แปด หนูก็ท่องสูตรคูณไปเลย สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด ดังนั้นเศษเจ็ดส่วนสี่ หนูต้องคูณด้วยอะไรคะลูก คูณด้วยอะไรถึงให้ตัวส่วนมันเป็นแปด ก็คือคูณด้วยสอง เวลาคูณข้างล่างหนูก็ต้องคูณข้างบนนะคะ ทีนี้ตำแหน่งอย่าย้ายย้ำเลย ตำแหน่งเศษเจ็ดส่วนสี่อยู่ข้างหน้าก็ให้มันอยู่ข้างหน้าไป เครื่องหมายลบ ลบด้วยอะไรอ่ะ เศษสิบส่วนแปดหนูเอาอะไรมาทำไหม ไม่ต้อง ถ้าหนูไม่ต้องอะไรมาทำหนูก็คงที่มันไว้เลย เห็นไหมคะ อ่ะ ต่อมา จัดการคูณให้เรียบร้อย เจ็ด สอง เท่าไหร่คะ เจ็ดคูณสอง สิบสี่ ใช่ไหม สี่คูณสอง เป็นแปด อ่ะ ลบด้วยสิบส่วนแปด นะคะ ตัวส่วนเท่ากันแล้ว เท่ากันแล้ว เอาตัวข้างบนมาทำรายการลบกัน Kru Faii ไม่เขียนขั้นลบแล้วนะ หนูคิดในใจเลย สิบสี่ ลบสิบ เหลือ สี่ส่วน แปด ทีนี้ Kru Faii ถามหน่อยค่ะว่า สี่ส่วนแปด หนูต้องทำให้เป็นจำนวนคะไหม ต้องไหม ไม่ต้องนะคะลูก เพราะไม่ เพราะว่าเศษสี่ส่วนแปดมันเป็นเศษส่วนแท้แล้วก็คือตัวด้านบนมันมากกว่าตัวด้านล่าง หนูไม่ต้องทำเป็นจำนวนคะ โอเคไหมคะ แต่ ให้หนูพิจารณาซิว่า ไอเศษสี่ส่วนแปดเนี่ยทำให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ไหม เศษส่วนอย่างต่ำก็คือหาจำนวนที่มาหารทั้งตัวบนและตัวล่างลงตัว นั่นเองนะคะ ทีนี้พิจารณาซิสี่กับแปดเอาอะไรมาหารได้ อะไรลูก ง่ายๆเลย แม่สองใช่ไหม สองหารสี่ได้ สองใช่ป่ะสองไปหารแปดได้ สี่ ใช่ป่ะ ใช่ไหมคะ อ่ะแต่ทีนี้ถามว่าเวลาถ้าหนูเอาแม่สองมาหารเนี่ย มันยังต่ำยัง มันต่ำยัง ยังใช่ไหมดังนั้นนะทำต่ำได้อีกก็คือทำได้เป็นอะไรลูก เอาแม่สองมาหารก็คือสองหารสองได้ หนึ่ง สองหารสี่ได้ สอง หรือ ตรงเนี้ย ใครจะทำเอาสี่มาหารตั้งแต่แรกเลยก็ได้ Kru Faii ไม่ว่านะคะ เพราะสุดท้ายแล้วผลลัพธ์มันมีค่าเท่ากันลูก ดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะลูก ดังนั้น เวลาเขียนสรุปคำตอบไปด้วย สามส่วนสี่ลบ หนึ่งเศษสองส่วนแปดเท่ากับเศษหนึ่งส่วน สองเป็นอันเสร็จสิ้น ได้ไหมคะ อ่ะ ถ้าเดี๋ยว Kru Faii ทวนให้หนึ่งรอบ การบวกลบจำนวนคะคือขั้นที่หนึ่งหนูต้องทำจำนวนคะให้เป็นเศษ เกิน พอทำให้เป็นเศษเกินพิจารณาตัว ส่วนว่าตัวส่วนเท่ากันไหม ถ้าไม่เท่ากันต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากัน ตัวส่วนเท่ากันปุ๊บให้นำตัวเศษมาบวกลบกันโอเคนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้น ทีนี้ถ้ามันจะเสร็จสิ้นจริงๆก็คือถ้ามันเป็นจำนวน เอ้ยถ้ามันเป็นเศษส่วนแท้แล้ว แล้วเป็นเศษส่วนยังต่ำหนูก็ตอบได้เลยโอเคนะคะ แต่ถ้ามันไม่ใช่ มันเป็นเศษเกิน หนูก็ต้องทำให้มันเป็นจำนวน คะ นะคะอ่ะ ห้าขั้นตอนไม่ถึงด้วยไม่ถึงห้าขั้นตอนด้วยค่ะ ใครไม่เข้าใจตรงไหนสามารถย้อนกลับไปดูได้ตั้งแต่ต้นคลิป หรือใครมีข้อสงสัยสักถามสามารถคอมเมนต์แล้วก็ ทักมาถามได้ว่าครูคะอันนี้ทำยังไง ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ Kru Faii ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะ